อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะก็จะมีไหมคัตตอนนะคะ เป็นคัตตอนมิลนะคะขนาด 5 พายนะคะ สี เพื่อนๆเลือกสามารถเลือกสีตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ สีตามชอบเลยนะ กรรไกร เข็มเก็บเศษไหม เข็มโครเชต์นะคะวันนี้เราจะใช้เบอร์ 4/0 นะคะ ขนาดหัวเข็มจะอยู่ประมาณ 2.5 นะคะ พวงกุญแจนะคะ เราจะเริ่มชิ้นงานแบบโซ่นะคะ เราจะถักโซ่ไปทั้งหมด10โซ่ เราจะถัก X นะคะมาทั้งหมด8หลัก ถัดจากหัวเข็มมานะคะถักลงหลักที่2นะคะ หลักที่9นะคะ เราจะถัก x 3 ครั้งนะคะลงไปในหลักเดียวกัน ต่อไปนะคะเราจะถักบนชิ้นงานนะคะ ย้อนขึ้นมา เราจะถักย้อนขึ้นมาทั้งหมด7หลัก หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะถัก x 2 ครั้งนะคะ ลงไปในหลักเดียวกัน สัญลักษณ์ก็คือ V นะคะ ต่อไปแล้วก็เลื่อนห่วงนะคะมา C ที่หลักแรกตรงนี้ เราจะควักทั้งหมด3ครั้งนะคะในหลักแรกตรงนี้นะคะ เราจะปลดให้เหลือ2ห่วงก่อนนะคะแต่ว่ายังไม่รวบนะคะ เราจะควักทั้งหมด3ครั้ง ปลดให้เหลือ3ห่วงครั้งที่2ปลด ครั้งที่3ปลดให้เหลือ4ห่วงนะคะ เราก็จะรวบพร้อมกัน4ห่วงนะคะ ให้เป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะให้เป็นปอมๆแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องล็อก1หลักนะคะเราจะมา ถักลงที่หลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปเราก็จะควัก3ครั้งเหมือนกันนะคะ ปลดครั้งที่1ให้เหลือ2ห่วง ควักครั้งที่2นะคะ ให้เหลือ3ห่วง ควักครั้งที่3นะคะให้เหลือ4ห่วง ต่อไปเราก็ถัก x นะคะหรือคอทอนะคะ ลงในหลักถัดไป เราทำเหมือนเดิมนะคะทำสลับกันไปนะคะ วนไปจนจบแถวนะคะ พอเราถักมาจนจบแถวนะคะเราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ แทงเข็มลงไปตรงหลักนี้นะคะ ต่อไปแถวที่3นะคะเราจะถักโซ่1เราจะถัก X ลงไปนะคะที่เดียวกันกับหลักโซ่นะคะ1หลัก หลักตรงนี้เราไม่ถักนะคะเราจะข้ามมาเลื่อนห่วงเลยนะคะ แถวที่4เราจะถักโซ่1เราจะถักเม็ดข้าวโพดนะคะที่หลักแรกนะคะ เราจะควักลงไป3ครั้งนะคะ ให้เหลือปลดให้เหลือแค่4ห่วงนะคะ ควักลงไปในหลักเดียวกันนะคะ ปลดให้เหลือแค่4ห่วงแบบนี้นะคะแล้วเราก็รวบ ต่อไปเราจะถัก X หรือคอทอนะคะในหลักถัดไปนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะสลับกันไปจนจบแถวเราจะถักทั้งหมด3แถวนะคะ เราจะถักลายเม็ดข้าวโพดขึ้นไปทั้งหมด3แถวนะคะ เราก็จะได้ตัวกระเป๋านะคะเราจะถักมาแค่3แถวนะคะ แถวที่7เราก็จะถัก X นะคะรอบชิ้นงาน1รอบนะคะทั้งหมด20หลัก ถักโซ่1เราจะถัก X อย่างเดียวนะคะ ต่อไปเราจะถักสายนะคะ เราจะถักขึ้นไปโซ่หนึ่ง หมุนชิ้นงานนะคะ เราจะมาเลื่อนห่วงนะคะ เราจะเลื่อนห่วงตรงนี้นะคะ ถักโซ่3 1 2 3แล้วก็หมุนชิ้นงานนะคะ หมุนชิ้นงานกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักนะคะ F นะคะ 4 ครั้งนะคะ พอ 1 คอนะคะ ทั้งหมด 4 ครั้ง 1 2 3 4เราจะถอดเข็มออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ เอาเข็มมาสอดไว้ตรงนี้นะคะ ที่หลักแรก แล้วก็เอาปลายไหมสอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ เกี่ยวลอดผ่าน แล้วก็จะทำเป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถักโซ่ขึ้นไป3ครั้ง 1 2 3 เราจะถักลงไปตรงนี้นะคะ ทั้งหมด4ครั้ง F 4ครั้งนะคะ 1 2 3 4 เม็ดสุดท้ายนะคะ เราจะ ปลดให้เหลือ4ห่วงแบบนี้นะคะ แล้วค่อยรวบ C นะคะ ลงตรง ปลายฝั่งนี้นะคะ ที่ผ่านแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดไหมนะคะ